มาอ่อมเครื่องในไก่ซดฮ้อนๆจ้ามื้อนี้พี่น้อง อีกหนึ่งเมนูแซบๆจ้า ใส่น้ำจักหน่อย พริกแห้งหอมแดง ตำหยาบๆ เอาเครื่องในไก่ลงไปเลยจ้า รวนให้เกือบสุกพู้นละ ปรุงรสเกลือ ผงนัว ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลาแดกจ้า คนๆจักหน่อยให้เข้ากัน เติมน้ำลงไปจ้า พอได้ซด น้ำเดือดอีกเทื่อนึง เฮาก็เอาหอมลงไปเลยจ้า มื้อนี้อ่อมใส่ใบหอมบั่วกับผักอีตู่จ้ะ สองอย่าง ในสวนเฮาผักอย่างอื่นก็บ่ทันได้ปลูกอยู่จ้า มีแต่หอมนี่ล่ะ หลักๆ ใส่ได้ทุกเมนูอีหลีจ้า หอม สุกเรียบร้อยจ้า หอมผักอีตู่ฮวยๆจ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเด้อจ้า คลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า